สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่รหัสแปลง พี แอล ศูนย์หนึ่งห้าห้า แล้วก็ พี แอล ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ สำหรับแปลงนี้เป็นที่นาเราขายรวมกันทั้งสองแปลงนะคะ ตั้งอยู่ที่ บ้าน ชุมแสงสงครามซอยสอง หมู่สอง ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เนื้อที่ตามโฉนด สองไร่สองงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา กับ สองไร่สองงาน สามสิบสาม ตา สามสิบสอง ตารางวา รวมแล้ว ห้าไร่หนึ่งงาน แปดสิบเก้า ตารางวา เอกสารเป็นโฉนด นสสี่ คุดแดง เลขที่ สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์หก พื้นที่ของแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศของแม่น้ำยม ก็ลักษณะของแปลงนะคะ จะเป็นพื้นที่นา แนวเขตไม่ชัดเจน หน้ากว้างติดถนนโดยประมาณอยู่ที่ ยี่สิบ เมตร ยาวตั้งแต่หน้าแปลงจนถึงท้ายแปลงนะคะ ติดคลอง กุดช้าง เอาใหม่นะคะ ติดคลองตลุกช้าง ยาวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เมตร จากที่เห็นแนวนะคะ โดยระยะโดยประมาณก็คือตั้งแต่แนวถนนตัวนี้นะคะ ไล่จนมาประมาณเกือบเกือบถึงจุดที่ยืน หน้ากว้างโดยประมาณ ยี่สิบ เมตร ยาวไปจนถึงด้านหลังนะคะ ก็คือคลองตลุกช้าง ซึ่งแปลงนี้ต้องบอกก่อนว่ารังวัดสอบเขต แต่เราขายนะคะ ตอนนี้ขายอยู่ที่ หกหมื่น ค่าโอนคนซื้อ หกหมื่นห้าพัน ค่าโอนคนขาย ขายก่อนรังวัดสอบเขต ถ้ารังวัดสอบเขตแล้ว ราคาจะอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดหมื่น ค่าโอนคนซื้อ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่าโอนคนขาย สภาพพื้นที่ของแปลงที่สังเกตได้คือห่างถนนคอนกรีตประมาณ ห้าสิบ เมตร ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้าน เห็นได้ชัดว่ามีไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าไม่มีผู้มีคนนะคะ อ่า นี่เลย แล้วถามบอกว่าน้ำท่วมไหม ฤดูน้ำหลากน้ำเยอะ น้ำท่วม สังเกตจากบ้านจะมีการยกสูงขึ้นมา แต่ปีที่ผ่านมาน้ำไม่ท่วม สามารถทำนาทำการเกษตรได้ปีละสองครั้ง สามารถที่จะทำเองหรือปล่อยเช่าก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านติดถนนลูกรังห่างถนนคอนกรีต ห้าสิบ เมตร รองบประมาณ ด้านหลังติดคลองตลุกช้าง ด้านหน้าติดถนนลูกรัง ถัดไปเป็นแม่น้ำยม ส่วนข้อด้อยของเขานะคะ ก็คือหน้าน้ำ น้ำท่วม แนวเขตไม่ชัดเจน ห่างจากอนามัยชุมแสง สอง กิโลเมตร ห่างตลาดบางระกำ ยี่สิบสาม กิโล ห่างจากวัดใหญ่พระพุทธชินราช สามสิบสาม กิโล ห่างจากสนามบินพิษณุโลก สามสิบห้า กิโล และห่างสนามหลวงกรุงเทพ สามร้อยแปดสิบแปด กิโล สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อฝ่ายขายได้นะคะ บริษัทขายเองทุกแปลง เจ้าของกรรมสิทธิ์บริษัทบริหารหนี้ จี สอง จำกัด เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ เจ้าของขายเองทุกแปลงไม่ผ่านนายหน้า สนใจติดต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ